สวัสดีครับ พบกับครูโอ Surin Chamnankong นะครับ ในวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครั้งที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดตู้เสื้อผ้า การจัดโต๊ะเขียนหนังสือ การจัดกระเป๋านักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ ว่ามีมารยาท มีขั้นตอน มีวิธีการปฏิบัติอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปชมได้จากคลิปได้เลยนะครับ
มารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น มารยาทในการต้อนรับบิดา มารดา หรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆ บิดา มารดา หรือผู้ปกครอง เป็นผู้มีพระคุณ เพราะท่านให้กำเนิดและเฝ้าเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี ดังนั้นจึงต้องแสดงมารยาทที่ดีต่อท่าน ด้วยการเคารพเชื่อฟัง และดูแลท่านในโอกาสต่างๆ ดังนี้ ต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครอง เมื่อกลับมาจากที่ทำงานด้วยรอยยิ้ม ช่วยนำสิ่งของที่ท่านถือมาไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย และยกแก้วใส่เครื่องดื่มไปให้ท่านดื่มดับกระหาย ดูแลบิดามารดาหรือผู้ปกครอง เมื่อเวลาที่ท่านเจ็บป่วย เช่น เมื่อท่านเป็นไข้ตัวร้อน ควรใช้ผ้าเช็ดตัวชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดตัวให้ท่าน เมื่อท่านเป็นไข้ นำอาหาร น้ำและยามาให้ท่านรับประทาน แบ่งเบาภาระของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง ด้วยการช่วยทำงานบ้านตามกำลังและความสามารถ เช่นช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน จัดโต๊ะอาหาร ประกอบอาหาร ล้างจาน พับเก็บเสื้อผ้า มารยาทในการใช้ห้องเรียน ห้องเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้และทำกิจกรรมของนักเรียนและครู การอยู่ร่วมกันในห้องเรียนมีมารยาทที่ควรปฏิบัติต่อกันดังนี้ หนึ่ง เข้าเรียนตรงเวลาและไม่หนีเรียน สอง ไม่หลับในห้องเรียน สาม ตั้งใจเรียนถ้ามีข้อสงสัยควรซักถามครูทันที สี่ เมื่อต้องการถามครูควรยกมือขึ้นก่อน และไม่พูดแทรกขณะที่ครูสอน ห้า ไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนร่วมห้องขณะเรียนโดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ไม่พูดคุยกันเสียงดัง สอง ไม่ร้องเพลงหรือฟังเพลง สาม ไม่เล่นหรือหยอกล้อกัน สี่ งดใช้อุปกรณ์และเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด หก ไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มในห้องเรียน เจ็ด ไม่ทำงานของวิชาอื่นขณะเรียนอีกวิชาหนึ่ง แปด ไม่ขีดเขียนโต๊ะ เก้าอี้ ผนังห้อง ประตู หน้าต่าง หรือพื้นห้องเรียน เก้า ไม่อ่านหนังสือการ์ตูนหรือนิยายในห้องเรียนขณะที่ครูกำลังสอน สิบ มีน้ำใจต่อเพื่อนในห้องเรียน เช่น ให้เพื่อนดูหนังสือเรียนด้วยเมื่อเพื่อนไม่มีหนังสือเรียน ช่วยกันทำงานกลุ่มด้วยความเต็มใจ ไม่เกี่ยงกันทำงาน หรือเอาเปรียบเพื่อน สิบเอ็ด เมื่อต้องการออกนอกห้องเรียนขณะครูสอน ต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้ง สิบสอง เชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของครู สิบสาม ทำงานส่งครูให้ตรงตามกำหนดเวลา สิบสี่ ช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องเรียน มารยาทในการใช้ห้องน้ำและห้องส้วม ห้องน้ำและห้องส้วมเป็นสถานที่ที่ใช้ชำระร่างกายและขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน ดังนั้นจึงควรช่วยกันรักษาความสะอาดให้น่าใช้และปลอดภัยจากเชื้อโรคโดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ไม่ทิ้งกระดาษชำระหรือสิ่งต่างๆลงในอ่างล้างมือ โถส้วม และชักโครกตลอดจนพื้นห้อง ควรทิ้งในถังขยะที่จัดเตรียมไว้ สอง เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้ว ควรราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้ง สาม ถ้าเป็นชักโครกไม่ควรเหยียบบนโถนั่ง สี่ ไม่ขีดเขียนบนผนังหรือประตูห้องน้ำ ห้า ล้างทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำ หก ถ้าต้องการเข้าห้องน้ำสาธารณะ ควรเข้าแถวรอตามลำดับก่อนหลัง มารยาทในการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น เป็นสิ่งที่ทุกคนพึงกระทำและปฏิบัติอย่างถูกต้องดังนั้น จึงต้องแสดงมารยาทที่ดีในการรับประทานอาหารดังนี้ หนึ่ง ใช้ช้อนกลางตักอาหารในสำรับทุกครั้ง สอง ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดัง สาม ไม่พูดคุยขณะที่มีอาหารอยู่เต็มปาก สี่ ตักอาหารรับประทานพอดีคำ ไม่ตักคำใหญ่เกินไป ห้า ขณะรับประทานอาหารควรระมัดระวังไม่ให้ช้อนส้อมกระทบกัน หก ควรใช้ช้อนกลางตักอาหารให้ผู้อื่นบ้าง หรือเลื่อนจานอาหารให้เพื่อแสดงความมีน้ำใจ เจ็ด ใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือใช้มือปิดปากทุกครั้งเมื่อไอหรือจามขณะเคี้ยวอาหาร แปด การดื่มน้ำ การดื่มน้ำดื่มควรดื่มอย่างช้าๆ แบบไม่มีเสียง การเว้นระยะบ้าง ไม่ควรดื่มรวดเดียวหมด และไม่ดื่มขณะที่ยังมีอาหารอยู่ในปาก
หลังจากชมคลิปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนผังความคิดหรือว่า mind map นะครับ เรื่องของมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ ว่ามีมารยาทอย่างไรบ้างนะครับ แล้วเอามาส่งครูในวันเปิดเรียนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร หรือคลิปที่อัปเดตใหม่ๆ จากช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจครูโอ Surin Chamnankong ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ